เพราะเมื่อวานคนมองไม่ค่อยเห็นตัวเลขวันนี้เลยทำให้ดูตัวใหญ่ๆ
ครับ
ครับแต่บัตรจอดรถจะเห็นตัวนิดเดียวนะครับตาจะลายเนาะสีชัดเจนอยู่แล้ว
ครับ ครับผู้ใหญ่ด้านซ้ายนี่เห็นพี่น้องเราชาวตำบลมะเกลือเก่ายืนอยู่ ก็อยากจะให้พี่น้องได้เข้ามานั่งข้างในนะครับว่างนะครับ 20 กว่าที่นะครับอย่ายืนเลยนะครับ
ครับ 1 ครับ131 132 133 134 5 136 137 138 139 140 141ครับ141 142สีขาวครับ143 144 145 146 147 148 149 150อ้าวถึงคิวของท่านแล้วเชิญครับ
ลุกเลย เชิญครับนะครับเมื่อสักครู่ผู้ใหญ่มานพประกาศแล้วนะครับท่านต้องฟังด้วยนะครับเดี๋ยวท่านจะถูกข้ามไปนะครับแล้วท่านจะมาถามด้วยความสงสัยอีก
ถ้าข้ามไปแล้วถามว่า คำว่าความสะดวกรวดเร็วก็คือหนึ่งไม่อยากให้พ่อพี่น้องนั่งรอนานนะครับเราพยายามที่จะนะครับคิดรูปแบบนะครับแล้วก็ดูว่าจำนวนประชากรที่มาลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในแต่ละวันจะไม่เหมือนกัน
ครับ
เพราะเกลือเก่าที่20 หมู่บ้าน
โอ้โหเยอะจริงๆครับผม
3 วันนะครับวันแรก6 หมู่บ้านวันที่2 6 หมู่บ้านนะครับวันนี้8 หมู่บ้าน
โอ้โห8 หมู่บ้านวันนี้เป็นวันที่3นะครับของตำบลมะเกลือเก่าครับผม
ครับชมพู ชมพู40 40 41ไปหรือยัง
ท่านได้ฟังด้วยนะครับ
40 41 42 43ครับ
ครับตอนนี้ผู้ใหญ่มานพเรียกแล้วนะครับสีชมพู นะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ พี่ป้าน้าอาที่มาจากตำบลมะเกลือเก่านะครับให้ท่านฟังด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับบัตรสีชมพูผู้ใหญ่มานพเรียกแล้วนะครับให้ท่านไปนั่งขั้นตอนนะครับอันดับแรกท่านมานะครับเดี๋ยวผู้ใหญ่มานพนะครับท่านมาแล้วมารับบัตรคิวเดี๋ยวผู้ใหญ่มานพจะประกาศ
ครับ สีชมพู142นะครับลุกครับ
เชิญเลยครับนะครับ
สีชมพูนะครับ นะครับ วันนี้เราแยกสีแล้ว เราทำให้รู้ว่าคนมีครอบครัวคนโสดอยู่
นะครับอย่าเจ็บอย่าจนขอให้รวยๆขอให้ถูกหวยถูกรางวัลที่1สาธุในวันที่16สาธุ
ไหลทองทองไหลมาโอ้เราไปเป็นนายกวัดเลย
ครับผมครับวันไหนไม่มีโฆษกนี่มาติดตามมาติดต่อเราได้นะครับผู้ใหญ่มานพกับผมนี่บริการฟรีนะผมขอให้มีแค่ข้าวนะครับ
ครับ คุณนีนี่ไม่ธรรมดานะครับเป็นสัปเหร่อด้วยนะครับ
ครับผมเป็นสัปเหร่อที่ไม่รับซองนะครับครับผม
จิตอาสานะครับผมก็เป็นพิธีกรนะมีอะไรก็
ครับ
นะครับโทรศัพท์มาหาที่ก้ามายินดีนะครับไปช่วยได้ทุกงาน
ประสานทางอำเภอก็ได้ครับเรายินดีรับใช้พี่น้องทุกท่านนะครับเมื่อวานก็ไปช่วยท่านลูกบ้านที่มานพนะครับขับรถไปดูนาแล้วลื่นนะครับความสูง 3 เมตร
ครับ สีขาว สีขาวครับ5151นะครับ152 153